โอตตัปปะเกรงกลัวแต่ความผิด นี่เป็นจริยาที่เราจะต้องประพฤติพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตามนี้นี่เป็นจริยาเบื้องต้น เหมือนจะว่าความผิดจากพระธรรมวินัยต้องกลัวทั้งหมด แล้วก็จะกลัวส่งเดชและคนที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัยเรากลับกลัวเสียด้วยอันนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไกรถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเราไม่ต้องกลัว จะเป็นใครก็ช่างเถอะไม่สำคัญเราดูกันแค่ความดีกับความชั่วเท่านั้น ถ้าเขาชั่วเรามัวเกรงกลัวเราก็ต้องชั่วไปด้วยกลัวเขาทำไมล่ะ เราพอใจในความชั่วหรือ ไม่จำเป็นต้องกลัว ทรงตัวเขาไว้รักษาความดียันตาย เรามีความดีใครเขาจะปล่อยอดตายเราก็ควรจะดีใจที่เราตายเร็วที่รับจะได้รับผลของความดีในโอกาสหน้า เพราะว่าเกิดมาแล้วมันต้องตายอย่าไปติดในอาหารอย่าไม่ติดในมิตร อย่าไปติดในลาภยศและสรรเสริญที่เขาจะยัดเยียดให้ ถ้าเขาให้แล้วเขาจะสร้างความชั่วให้เราให้เราปฏิบัติตามความชั่วอย่าอย่าทำตามนั้น ดูตัวอย่างท่านครูบาศรีวิชัย ท่านทำความดีแต่นักชั่วทั้งหลายกลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวงท่านก็ไม่เกรงกลัวอะไร ถึงแม้เขาจะขับจะไล่ยังไงก็ท่านท่านก็ไม่ได้เกรง เพราะท่านถือตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ถ้าเราปฏิบัติดีที่ชาวบ้านเขาให้เราแล้วเขาสร้างสถานที่ให้เราอยู่นอกเขตของใครๆทั้งหมดที่เจ้าของเขามีสิทธิเราก็ให้เราอยู่เราอยู่ได้ แต่ถ้าว่าเราต้องปฏิบัติดีตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรถือพระธรรมวินัยเป็นสำคัญ